ฝังไว้เนาะ เราฝังไว้ พอจะนี่มันก็จะถึงหน้าแล้งเนาะ ต่อจากนี้ไปนะมันจะถึงหน้าแล้งอันนี้มัน ช่วงออกพรรษานี่ชาวบ้านจะเอาของไปรวมกันเนาะค่ะ เอาของไปรวมกัน ไปทำกวนข้าวทิพย์จ้ะ กวนข้าวทิพย์ ลูกคุดสาคูไปต้มค่ะ สาคูพันธุ์พื้นบ้าน สาคูพันธุ์พื้นบ้านค่ะ มันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะใครมีอะไรก็เอาไปเราเอาไปรวมกัน เอาไปรวมกัน เอาไปรวมกันแล้วก็ช่วยกันเนาะจ๊ะเนาะชาวบ้านก็ช่วยกันทำงอกขึ้นมาเต็มนะจ๊ะ แล้วก็แยกปลูกออกไปหลายๆช่วงหน้าปลายฝนนี่จ้ะ ตรงนี้จะจงไว้เราไม่ต้องรดน้ำรดอะไรหรอกฝังไว้อย่างนี้เลยจ้ะ ฝังไว้พอฝนตกมามันก็งอกขึ้นมานะจ๊ะ มันไม่ตายเลยจ้ะ ทอง เป็นพวกมันพวกสาคูอะไรอย่างนี้นะคะพวกมันพวก มะพร้าว คนไหนมี เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราหัวหญ้า เศษอะไรที่เรา บิดออกนะที่เราหักออกนะมันไม่ตายฝังไว้ พอฝนตกมามันก็งอก ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนแล้ว ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียวค่ะ มันไม่ยอมตายเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยนี่หัวใหญ่คันหัวใหญ่ เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราไปวัดแล้วแต่เนาะจะขุดแต่ช่วงนี้ อันนี้จะเอาไปต้มเป็นวันออกพรรษาเนาะ วันนี้ ก็จะเตรียมของเตรียมอะไรกวนข้าวทิพย์ไว้เนาะชาวบ้านจะออกไปช่วยกัน เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราพอฝนตกมามันก็งอกคืนนะคะ เนี่ยมันก็งอกคืน ไม่ต้องซื้อเนาะต้องซื้อเขา เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ปลูกต่อจ้ะ หลังจากเราขุดเสร็จแล้วเนาะ ทั้งวันเลยจ้ะวันนี้ทั้งวันเนาะ สมมุติว่าวันนี้ทั้งวันเนาะจ้ะวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษา หัวหญ้า เศษอะไรที่เรา บิดออกนะที่เราหักออกนะมันไม่ตายฝังไว้ พอฝนตกมามันก็งอกมัน พวกถั่วพวกมัน งาถั่วงาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมไว้หมดพอตอนเย็นประมาณบ่ายงอกขึ้นมาเต็มนะจ๊ะ แล้วก็แยกปลูกออกไปหลายๆช่วงหน้าปลายฝนนี่จ้ะ ตรงนี้จะจงไว้ มันไม่ยอมตายเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยนี่หัวใหญ่พันหัวใหญ่ เราก็เอานี่ไว้ปลูก แบ่งไว้ แยกไว้ปลูก มันไม่ตายเด้ค่ะ เนี่ยมันไม่ตายหรอก ลูกคุดสาคูไปต้มค่ะ สาคูพันธุ์พื้นบ้าน สาคูพันธุ์พื้นบ้านค่ะ เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเรากินเจ้าของ ตรงนั้นจะเอาไว้ไปวัด มันจะออกพรรษาแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันจะออกพรรษา สาคูพันธุ์พื้นบ้าน ปลูกไว้กินเองค่ะ ปลูกไว้กินเอง วันนี้ก็กวนข้าวทิพย์กัน เตรียมบดเอาไว้นะคะเนาะเตรียมบดเอาไว้เป็นพวก ตอนเช้าก็เอาของไปรวมกัน ตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆก็เอาของไปรวม ชาวบ้านจะเอามีน้ำเก๋ได้เนาะ หัวไหนที่มันเก๋ได้มันก็เป็นหัวยา เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราตาลมีกล้วยมี ผลไม้ทุกอย่างนะจ๊ะ ประมาณว่าเป็นแบบข้าวโพดเนาะ ข้าวโพด ฟักกันแล้วก็ทำข้าวทิพย์ จะออกไปช่วยกันทั้งหมู่บ้านจ้ะ ออกไปช่วยกัน ทำข้าวทิพย์ ตอนเช้าก็มะพร้าวก็เอามะพร้าวไปมีกล้วยเนาะจ้ะเนาะกล้วยก็เอากล้วยไป มันเทศมาแก่ได้เนาะ หัวไหนที่มันแก่ได้มันก็เป็นหัวยา ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนแล้ว ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียวค่ะ วันนี้ก็กวนข้าวทิพย์กัน เตรียมบดเอาไว้นะคะเนาะเตรียมบดเอาไว้เป็นพวก มันเจ้าของ ตรงนั้นจะเอาไว้ไปวัด มันจะออกพรรษาแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันจะออกพรรษา ทอง เป็นพวกมันพวกสาคูอะไรอย่างนี้นะคะพวกมันพวก มะพร้าว คนไหนมีเราก็เอานี่ไว้ปลูก แบ่งไว้ แยกไว้ปลูก มันไม่ตายเด้ค่ะ เนี่ยมันไม่ตายหรอกมันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะใครมีอะไรก็เอาไปเราเอาไปรวมกัน เอาไปรวมกัน เอาไปรวมกันแล้วก็ช่วยกันเนาะจ๊ะเนาะชาวบ้านก็ช่วยกันทำตาลมีกล้วยมี ผลไม้ทุกอย่างนะจ๊ะ ประมาณว่าเป็นแบบข้าวโพดเนาะ ข้าวโพด ฟัก ช่วงออกพรรษานี่ชาวบ้านจะเอาของไปรวมกันเนาะค่ะ เอาของไปรวมกัน ไปทำกวนข้าวทิพย์จ้ะกวนข้าวทิพย์ ปีกายนี่ไม่ได้ขุดจ้ะ หัวอันไหนที่มันเป็นวันออกพรรษาเนาะ วันนี้ ก็จะเตรียมของเตรียมอะไรกวนข้าวทิพย์ไว้เนาะชาวบ้านจะออกไปช่วยกัน ดินไว้น้ำอะไรไม่ต้องลดเลยค่ะไม่ต้องลดน้ำเนื้ออะไรไม่ต้องลดมันไม่ตายได้จ้ะ เนี่ยมันจะเป็นหัวหญ้านั่นหัวหญ้า ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันจะเป็นปลายฝนแล้ว ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียวค่ะ ช่วงออกพรรษานี่ชาวบ้านจะเอาของไปรวมกันเนาะค่ะ เอาของไปรวมกัน ไปทำกวนข้าวทิพย์จ้ะกวนข้าวทิพย์ ตาลมีกล้วยมี ผลไม้ทุกอย่างนะจ๊ะ ประมาณว่าเป็นแบบข้าวโพดเนาะ ข้าวโพด ฟักคู่พันธุ์พื้นบ้าน ปลูกไว้กินเองค่ะ ปลูกไว้กินเอง หัวหญ้าหัวปลูก นี่แบบนี้นะที่เองหักออก มันไม่ตายได้นี่มันงอกคืนหมดเลยนะจ๊ะนี่ เราฝังไปวัดแล้วจ้ะเนาะจะขุดแต่ช่วงนี้ อันนี้จะเอาไปต้มเราก็เอานี่ไว้ปลูก แบ่งไว้ แยกไว้ปลูก มันไม่ตายได้ค่ะ เนี่ยมันไม่ตายหรอก ตอนเช้าก็เอาของไปรวมกันตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆก็เอาของไปรวม ชาวบ้านจะเอามีน้ำหัวหญ้า เศษอะไรที่เรา บิดออกนะที่เราหักออกนะมันไม่ตายฝังไว้ พอฝนตกมามันก็งอกเจ้าของ ตรงนั้นจะเอาไว้ไปวัด มันจะออกพรรษาแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันจะออกพรรษา พอฝนตกมามันก็งอกคืนนะคะ เนี่ยมันก็งอกคืน เราถอนขึ้นเนาะพอมันถึงหน้าแดงมันก็ไม่ตายค่ะ ถ้าเราหัวหญ้า เศษอะไรที่เรา บิดออกนะที่เราหักออกนะมันไม่ตายฝังไว้ พอฝนตกมามันก็งอก มันไม่ยอมตายเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยนี่หัวใหญ่พันหัวใหญ่ หัวหญ้า เศษอะไรที่เรา บิดออกนะที่เราหักออกนะมันไม่ตายฝังไว้ พอฝนตกมามันก็งอก พวกถั่วพวกมัน งาถั่วงาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมไว้หมดพอตอนเย็นประมาณเบดินไว้น้ำอะไรไม่ต้องลดเลยค่ะไม่ต้องลดน้ำเนื้ออะไรไม่ต้องลดมันไม่ตายได้จ้ะ เนี่ยมันจะเป็นหัวหญ้านั่นหัวหญ้า มันไม่ยอมตายเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยนี่หัวใหญ่พันหัวใหญ่ หัวหญ้าหัวปู นี่แบบนี้นะที่เอ็งหักออก มันไม่ตายได้นี่มันงอกคืนหมดเลยนะจ๊ะนี่ เราฝังดินเจ้าของตรงนั้นจะเอาไว้ไปวัด มันจะออกพรรษาแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันจะออกพรรษา หัวหญ้าหัวปู นี่แบบนี้นะที่เอ็งหักออก มันไม่ตายได้นี่มันงอกคืนหมดเลยนะจ๊ะนี่ เราฝังไว้เนาะ เราฝังไว้ พอจะนี่มันก็จะถึงหน้าแล้งเนาะ ต่อจากนี้ไปนะมันจะถึงหน้าแล้งอันนี้มัน อย่างสมมุติว่าเนาะ วันพรุ่งนี้จะปอกขึ้นมาเต็มนะจ๊ะ แล้วก็แยกปลูกออกไปหลายๆช่วงหน้าปลายฝนนี่จ้ะ ตรงนี้จะจงไว้ตาลมีกล้วยมี ผลไม้ทุก